สวัสดีครับผมวันนี้จะมาสอนวิธีการเปลี่ยนวาล์ว แอร์นะครับ รถ Toyota Mighty X เป็นวาล์วตัวฉีดน้ำยานะ อย่างแรกก็ต้องวัด ดูว่ามันเหมือนกันไหมครับ เหมือนกัน เกลียวเหมือนกัน ต้องเอาผ้าเทปพันเกลียวพันก่อนนะครับกันมันรั่ว เป็นแบบนี้นะครับพันเสร็จ แล้วเราก็ อันนี้คือตู้เดิมๆครับติดรถนะครับ แกะยางโอริงออกมาเปลี่ยนใหม่ครับ ท่อเล็กด้วย กันมันรั่ว เดี๋ยวผมจะประกอบใส่เข้าไปนะครับ นี่นะครับก็ ใส่วาล์วใส่อะไรเสร็จแล้วนะครับพันผ้าเทปพันเกลียวเสร็จแล้วนะครับ ก็อย่าลืมแปะขี้หมาให้เรียบร้อยนะครับ ครับผมสาเหตุที่ผมเปลี่ยนวาล์วก็คือว่า วาล์วมันตันครับ ผมเลยต้องเปลี่ยนครับ มัน ไม่ค่อยมีความเย็นครับ ท่อมันเย็นเจี๊ยบเลยแต่ ในห้องโดยสารมันไม่ค่อยมีความเย็นผมก็เลยต้องเปลี่ยนใหม่ครับ ก็เดี๋ยวผมก็จะไปประกอบตู้นะครับ ก็ประกอบตู้เสร็จแล้วนะครับทางให้ดีอย่าลืมเสียบ หางเทอร์โมแอร์นะครับตัวตัด คอมแอร์นะครับ เสียบให้ดีนะครับ ครับผมก็ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ครับขอบคุณครับ